คือบางคนเขาก็อยากจะเข้ามาแหละแต่ว่าเราอาจจะอยู่ใน สภาวะที่ไม่เหมาะสมกินข้าวอยู่ทำงานอยู่หรือว่าถ่ายทำอะไรบางอย่างที่มันยังต้องเก็บเป็นความลับอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็ปฏิเสธก็บอกเขาไปความจริงโดยตรงอะไรเงี้ยว่าอันไหนได้ไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าเสร็จแล้วหรือว่าจะทำภารกิจอะไรเสร็จแล้วเราก็ถ้าเขายังอยู่เราก็แบบ ถ่ายรูปไหมครับอะไรเงี้ยครับ
แต่เวลาถ้าเราไปกับญาญ่าสองคนนี้คือเขาก็ไม่เข้ามาแบบว่า
ก็เข้ามานะครับก็เข้ามาครับ
แต่คนยกให้เป็นเทวดาเดินดินเข้าถึงมาก
โอ้โห ไม่นะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนที่เป็นนักแสดงด้วยกันอะไรเงี้ยครับก็คงแบบอยากใช้ชีวิตแบบ ติดดินที่สุดธรรมดาที่สุดอะไรเงี้ยแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเราอะโหยหาด้วยซ้ำอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเพราะบางทีเราอยู่ในสภาวะที่ต้องสวยต้องหล่อตลอดเวลาการที่เราได้มาเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่ต้องคำนึงถึงสายตาของคนที่อยู่ข้างนอกตลอดเวลามันก็เป็นการพักผ่อนจิตใจและก็ความเครียดความกดดันที่เกิดขึ้นในชีวิตเหมือนกันครับ